ซึ่ง โอเคกล้องกระตุกไปนิดหนึ่ง รายงานก่อนนี่คือบทที่สองของเนื้อหาม ห้าเทอมสองนะครับ ซึ่งบทแรกของมันคือจำนวนเชิงซ้อนจบไปแล้วก็หวังว่าเด็กๆเนี่ยควรจะต้องรู้หน้าที่ในการทบทวน นะครับแล้วก็อย่าลืมจำที่พี่ส่ายตำหนิไว้ว่าพวกเราละเลยนะ ถ้าละเลยมันก็จะมีผลทันทีนะครับน้องจะรู้เองนะเมื่อน้องเรียนแล้วจำไม่ได้ใช้ประโยชน์มันไม่ได้ เหมือนเดิมนะครับเนื้อหาบทนี้ไม่เยอะนะฮะไม่เยอะเลยแต่โจทย์เนี่ยน่าสนใจมากๆมากๆเนื้อหามีแค่หกประเด็นนะครับ แล้วก็เป้าหมายก็มีหกประเด็นเหมือนกัน ซึ่งคราวนี้พี่ต้องบอกไว้ก่อนว่าพูดไว้ก่อนบทนี้นะครับ บทนี้เนี่ยเป็นบทที่วัดกันที่ศิลปะในการคิด มันจะมีเรื่องให้น้องจะต้องคิดอย่างประณีตมากๆน้องต้องเข้าใจสถานการณ์ในแต่ละเรื่องตามความเป็นจริงเลย แล้วก็การคำนวณไม่ได้ยากซับซ้อนแต่การที่จะแยกเป็นกรณีหรือวางสถานการณ์เนี่ยค่อนข้างค่อนข้างต้องใช้ประสบการณ์ดังนั้นตัวหน้าที่ของพี่ส่ายเนี่ย ใช่พี่เนี่ยใจจริงอยากจะพิสูจทุกอย่างอยากจะพิสูจน์ทุกอย่างอยากจะเคลียร์ทุกประเด็น แต่โดยสถานการณ์ที่เราเป็นอยู่ตอนนี้เนี่ยพี่ขอขออนุญาตที่จะสอนบทนี้ในการเข้าประเด็นสำคัญ เท่านั้นเลยแล้วก็ให้ได้เห็นว่าต้องใช้เครื่องมืออะไรและสูตรอะไรส่วนตรงไหนที่เป็นบทพิสูจน์บางอย่างถ้าใครอยากจะอ่านก็ขอให้อ่านเองนะครับแล้วก็ขอให้ดูตามลูกศรที่พี่ส่ายชี้โยงไปว่าจากบรรทัดนี้ไปอ่านบรรทัดไหนแล้วไปไงต่อโอเคนะอ่านตามลูกศรนะครับโอเคเราก็จะเริ่มกันนะครับ พี่ก็จะไปที่ เนื้อหาเลยนะครับในส่วนของเนื้อหาอยู่ที่หน้าที่สามนะครับก็คือ หัวข้อ สองจุดหนึ่ง หลักการบวกและหลักการคูณโอเค มันก็จะมีการบวกนะอ่ะพี่เห็นก่อนมีการบวกแล้วก็การคูณ มีคำว่าหลักด้วยนะหลักการบวกหลักการคูณ โอเค ลองดูจากบล็อกนี้นะครับพี่สาก็จะโยงมาที่ส่วนแรกก่อนคือลงมาที่ตรงนี้เลย ดูนี้เลย ในการทำงานอย่างหนึ่ง คิดตามนะครับคิดตามนะคิดตามเรียนอย่างมีประสิทธิภาพนะในการทำงานอย่างหนึ่งถ้าสามารถแบ่งวิธีทำงานเป็น K กรณี โดยกรณีที่หนึ่งสามารถทำได้ เอ็น หนึ่ง วิธี กรณีที่สองสามารถทำได้ เอ็น สอง วิธีเดี๋ยวพี่ก็ขออนุญาตนะครับว่า กรณีที่หนึ่งเนี่ยแปลว่างานสำเร็จด้วยนะงานเสร็จนะพี่เขียนว่างานเสร็จนะ กรณีที่หนึ่งคือเป็นการทำแบบที่หนึ่งงานเสร็จ ทำแบบที่สองงานก็เสร็จเหมือนกัน นะครับ และทำไปถึงกรณีที่ K ขอให้ทุกคนเห็นคำว่ากรณีนะครับคำว่ากรณีกรณีกรณีให้เน้นคำว่างานเสร็จงานเสร็จนะครับงานเสร็จ กรณีงานต้องเสร็จนะ ถ้าน้องแยกกรณีคืองานต้องเสร็จ โอเค ซึ่งน้องไม่รู้ว่างานเสร็จคืออะไรต้องดูโจทย์ครับถึงจะเข้าใจ ถ้าเราแบ่งงานชิ้นหนึ่ง เป็น K กรณี และแต่ละกรณีมีจำนวนวิธีในการทำได้ เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง ถึง เอ็น เค แล้วงานน้องเสร็จเขาบอกว่า ซึ่ง เขาบอกว่าซึ่งมีวิธีการทำงานทั้งหมด K กรณีย้ำว่า K กรณีที่ไม่ซ้ำซ้อนกัน คำนี้สำคัญมากไม่ซ้ำซ้อนกัน เพราะเดี๋ยวเวลาน้องคิดเนี่ยคนที่จะพลาดคือแยกกรณีแล้วเสือกมีการซ้ำกัน เราต้องการงานที่แตกต่างวิธีที่แตกต่าง ดังนั้นเนี่ยมันต้องไม่ซ้ำซ้อนกันตรงนี้คือความยากที่หลายๆคนแยกกรณีไม่ได้เพราะว่าไม่รู้มันซ้ำกันหรือเปล่า โอเคนะ และการทำงานในแต่ละกรณี ทำให้งานเสร็จสมบูรณ์ก็คือคำนี้ครับที่พี่เขียนว่างานเสร็จสมบูรณ์เห็นไหมย้ำนะ แต่ละกรณีทำให้งานเสร็จสมบูรณ์ซึ่งพี่เขียนไว้แล้วแต่ละกรณีงานเสร็จนะครับงานน้องต้องเสร็จ เห็นไหมพี่ไล่มาตั้งแต่กรณีที่หนึ่งจนถึงกรณีที่ K งานเราเสร็จ เขาบอกว่าสามารถทำงานนี้ได้ทั้งหมดเท่ากับจำนวนวิธีแต่ละกรณีบวกกัน โอเคนะครับ ไม่เสียเวลาพี่จะดูตัวอย่าง อันนี้เลยนะ สมมติว่าเมืองหนึ่ง จากตรงนี้เข้ามานี่ปุ๊บเดี๋ยวพี่โยงไปต่อเลยนะตรงไหนที่พี่ไม่ขีดไม่เขียนไม่อะไรเนี่ยแปลว่าพี่ไม่ได้พูดนะฮะ ให้น้องมาดูเลยมาดูตัวอย่าง แวะดูตัวอย่างนี้ก่อน โอเค สมมุติว่าเมืองหนึ่งมีถนน และลำคลอง อยู่หลายสายแปลว่าถนนก็มีหลายสายคลองก็มีหลายสาย และในการเดินทางจากตำบล A ไปยังตำบล B ในเมืองนี้ สามารถไปทางถนนได้สามเส้นทาง ถนนนะมีหลายสายสุดท้ายก็มีสามสาย คลองเนี่ยก็มีหลายสาย และลำคลองมีสองเส้นทาง เก็ตไหมครับ จะมีเส้นทางจากตำบล A ไปตำบล B ได้กี่เส้นทาง วิธีคิดก็ลองคิดดูว่าถ้าน้องไป แยกกรณีมาก่อน ว่าไปทางถนนได้ไหม ถ้าไปทางถนนได้เนี่ยไปถึงเมือง B ได้ไหมคำตอบคือได้ใช่ไหม แล้วถนนมีกี่สาย สามสายถูกไหมครับอีกกรณีคือไปทางลำคลองได้ไหม ได้แล้วถ้าเราไปทางลำคลองไปถึงเมือง B ได้ไหมก็คือได้แปลว่างานสำเร็จ แปลว่าเราต้องแยกมาสองกรณีก่อนคือว่าหนึ่งก็คือกรณีไปทางอะไรก่อนไปทางถนนเป็นกรณีที่หนึ่ง และกรณีสองก็คือไปทางอะไรไปทางลำคลองเป็นสองกรณีและในกรณีที่หนึ่งถ้าน้องไปทางถนนก็จะมี สามวิธีไปได้ โอเค แต่เกิดไปทางลำคลองก็จะมีสองวิธีไปได้ ก็มีคลองสองเส้นทาง นั้นก็ถามว่าจาก A ไป B ถูกนะครับ ถ้าเราจะทำการพี่จะเปิดให้ดูนะ อันนี้แบบง่ายๆก่อนนะ พิจารณาการเดินทางจาก A ไปยัง B ได้ดังนี้ใช้เส้นทางตามถนนอ่าไหนตอบพี่ส่ายหน่อยถนนได้กี่เส้นทาง อ่าสามเส้นทางใส่สามใช่ไหม คลองกี่เส้นทาง อ่าสองเอาตามจริงนะสองตามจริง เนื่องจากเส้นทางตามถนนและเส้นทางตามลำคลองไม่ซ้ำซ้อนกัน ถูกไหม ถนนสามเส้นทางไม่ซ้ำกับคลองสองเส้นทางแน่นอน โอเค จากหลักการบวกจะได้ว่ามีเส้นทางจากตำบล A ไปยังตำบล B ทั้งหมดก็คือเท่ากับกรณีที่หนึ่งคือสามไปบวกกับกรณีที่สองก็คือสอง คำตอบคือ ห้าเส้นทางจบแค่นี้เอง โอเค ห้าเส้นทางมันแปลว่าอะไร ก็แปลว่า เมือง A เมือง B ถ้าน้องเลือกไป ทางถนน มันก็จะมี ถนนหนึ่ง ถนนสองและถนนอะไรถนนสามตามทันไหมถ้าน้องจะเลือกไปทางคลอง ก็จะมีคลองอะไรครับคลองหนึ่งและคลองอะไรคลองสอง เห็นว่าเรามีทั้งหมด กี่วิธีจะไปได้ ห้าวิธี ซึ่งเกิดจากสามบวกอะไรครับสามบวกสองแต่สามสีแดงเนี่ยเป็นกรณีแรกก็คือกรณีที่เราเลือกใช้ถนน ส่วนอีกตรงนี้เนี่ยเป็นกรณีที่เราเลือกใช้ลำคลองเก็ตไหมครับนั้นพี่ถามว่าข้อนี้มีกี่กรณีคำตอบคือสองกรณี กรณีที่หนึ่งคืออะไรไปทางไหน ทางถนน ถูกไหมครับส่วนอีกกรณีก็คือไปทางลำคลองแล้วพี่ถามต่อว่าแล้วไปทางถนนกี่วิธีในกรณีนี้คำตอบคือสาม คลองสอง ถ้ากรณีที่หนึ่ง ก็ไปถึงเมือง B กรณีที่สองก็ไปถึงเมือง B แปลว่างานสำเร็จทั้งสองกรณี จะต้องเอาจำนวนวิธีของแต่ละกรณีมาบวกกัน โอเคไหมครับเพราะงานมันสำเร็จทั้งสองกรณี นั้นการแยกกรณีคือการจะต้องให้งานน้องสำเร็จและความสำเร็จในงานชิ้นนี้คือการที่เดินทางจาก A ไป B ได้ โอเคนะครับเบื้องต้นก่อนนะต่อไปนะครับมาดูอันนี้ กมลนำกระเบื้องรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าที่แต่ละด้านยาวหนึ่งหน่วย จำนวนสี่แผ่นอนุภาพประกอบกระเบื้องแผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สองแผ่นที่สามแผ่นที่สี่แต่ละแผ่นเนี่ยมีความยาวด้านหนึ่งหน่วยตามนี้ โอเคนะครับมาเรียงชิดกันดังรูปตามนี้ จากการจัดเรียงกระเบื้องข้างต้นมีรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าทั้งหมดกี่รูป เราก็ต้องมาแบ่งว่าไอ้สามเหลี่ยมด้านเท่าน้องรู้จักมันหรือเปล่า สามเหลี่ยมด้านเท่าคือคุณสมบัติเป็นยังไง ด้านเท่ากันทุกทุกด้านโอเคไหมครับนั้นในภาพตอนนี้เนี่ย สามเหลี่ยมด้านเท่าที่น้องเห็นอยู่เนี่ยก็คือเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าที่มีความยาวด้านละเท่าไหร่ ใช่ไหมถ้าดูในรูปมีกี่มีกี่ชิ้น สี่ จากนั้นเป็นไปได้ไหมต้องถามเป็นไปได้ไหมที่จะมีสามเหลี่ยมด้านเท่ายาวด้านละสองหน่วย ได้ไหมได้ เป็นไปได้ไหมที่มีสามเหลี่ยมด้านเท่ายาวยาวด้านละสามหน่วย ในเคสนี้ เป็นไปได้ไหม ไม่ได้เพราะสามเหลี่ยมต้องมีแผ่นกระเบื้องอีกแต่มันไม่มีแล้วมีอยู่แค่นี้ถูกไหมครับน้องจะเอาตัวนี้มาต่อไว้ด้านนี้ ก็ไม่ได้เพราะว่ามันจะมันจะไม่ประกอบเป็นรูปสามเหลี่ยมขนาดด้านละสามหน่วยดังนั้นมันเหลือแค่สองกรณี กรณีที่หนึ่งก็คือด้านละเท่าไหร่ หนึ่งหน่วย มีกี่รูปก็นับ กรณีที่สองด้านละกี่หน่วย สองหน่วยมีกี่รูปก็นับซึ่งน้องก็เห็นในรูปว่ามีแค่รูปเดียว ดังนั้นการทำข้อนี้ เป้าหมายของเราก็คือการได้มาซึ่งสามเหลี่ยมด้านเท่าเราต้องการสิ่งนี้นี่คือเราเราต้องการนี่คืองานของเรา งานของเรา นั้นพอเราแบ่งปุ๊บเนี่ยก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับดูนะ เราก็แบ่งเป็นกรณีก็คือแบ่งเป็นสองขนาดขนาดที่หนึ่ง แบ่งเป็นขนาดที่หนึ่งกับขนาดที่สอง โดยที่ขนาด ที่หนึ่งเนี่ยก็คือยาวด้านละกี่หน่วยนะเล็กๆเมื่อกี้กี่หน่วย หนึ่งหน่วยน้องก็บอกว่ายาวด้านละหนึ่งหน่วย มีกี่รูปนับสี่รูป ต่อไปกรณีที่สองก็คือยาวด้านละกี่หน่วยที่เป็นไปได้สองหน่วยซึ่งสองหน่วยมีกี่รูปหนึ่งรูปหมดแล้วครับสามหน่วยไม่มีสี่หน่วยไม่มีได้แค่นี้ ถูกไหมครับและไม่ว่าจะเป็นหนึ่งหน่วยสิ่งที่ต้องได้ก็คือสามเหลี่ยมด้านอะไรด้านเท่าหรือจะเป็นสองหน่วยน้องก็ได้สามเหลี่ยมด้านอะไรด้านเท่าเพราะงานน้องคือสามเหลี่ยมด้านเท่า เก็ตไหมฮะต้องเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าดังนั้นพอเราแบ่งเป็นสองกรณี สามารถสี่รูปนี้ไอ้สี่รูปนี้ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่พวกมันทั้งหมดเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าไหม เป็นแปลว่างานสำเร็จแปลว่าสี่รูปนี้คือได้สามเหลี่ยมด้านเท่าแน่นอนเห็นไหมครับสี่รูปนี้ต้องย้ำว่าสี่รูปนี้ได้สามเหลี่ยมด้านเท่าและพอเป็นสองหน่วยหนึ่งรูปนี้ก็ได้รูปอะไรด้วยสามเหลี่ยมด้านอะไรด้านเท่าน้องต้องไม่ลืมงานเลยว่างานน้องคือสามเหลี่ยมด้านอะไรด้านเท่า โอเคไหมครับต้องถามเองว่าได้สามเหลี่ยมด้านเท่าจริงไหมถ้าจริงก็คือใช่โอเคสรุปแล้วเรามีสองกรณีต้องเอางานแต่ละกรณีทำอะไรกัน บวกกันนะครับก็คือสี่บวกอะไรบวกหนึ่งเท่ากับห้ารูป โอเคไหมครับดังนั้นจงจำว่าสิ่งที่จะบวกกันได้จะต้องเป็นสิ่งที่มีลักษณะคล้ายกันคืองานสำเร็จ ถ้างานสำเร็จบวกกันได้ แต่ถ้างานไม่สำเร็จบวกกันไม่ได้ งั้นกฎการบวกเอาไว้รวมจำนวนวิธีที่งานสำเร็จ ดูต่อนะครับ จำนวนเต็มบวกสองหลักที่มีผลบวกของเลขโดดย้ำนะฮะจำนวนเต็มบวกสองหลักพออ่านปุ๊บทุกคนต้องคิดจำนวนเต็มบวกสองหลักชีวิตเคยรู้จักอะไรบ้างมันเริ่มตั้งแต่เลขอะไรครับเต็มบวกสองหลัก จำนวนเต็มบวกสองหลัก สิบถูกต้องไปจบที่เลขอะไรครับเก้าเก้าแปลว่าเลขของน้องในใจคือสิบไล่ไปนะครับจนถึงเก้าเก้ารู้ไว้ ที่คำว่าที่คือส่วนขยายของมันว่าต้องการยังไง จำนวนเต็มบวกสองหลักและบอกว่าที่ผลบวกของเลขโดดทั้งสองเป็นจำนวนคู่ อ่ะน้องต้องคิดละ ไอ้เหี้ยในชีวิตเนี่ย การบวกเลขคู่เนี่ยใครบวกกับใครได้เลขคู่บ้างวะ มีสองกรณีพี่บอกให้อ่ะบวกกันได้คู่แน่นอน คี่อะไรครับคี่บวกคี่ ใช่ไหมได้คู่ แล้วอะไร คู่บวกคู่ แล้วคู่บวกคี่ได้ไหม คู่บวกคี่จะได้คู่ไหมลองคิดดูก่อนคิดดูก่อนคิดดูก่อนอย่านึกในอากาศนึกเกิดนึกนึกเลขคี่กับเลขคู่เลขอะไรออกมาได้ยี่สิบสามได้ไหม ยี่สิบสามคู่กับคี่ไหม ใช่ไหม ถ้าบวกกันได้อะไร ได้ห้ามันก็ไม่ได้เลขคู่ถูกไหม โอเคนะ ดังนั้นมีแค่สองเคสนี้แปลว่าต้องแบ่งเป็นสองกรณี เพราะทั้งสองกรณีได้เลขอะไรเหมือนกัน ใช่ไหมเพราะงานสำเร็จคือต้องได้เลขคู่งานเราคือต้องการผลบวกเลขคู่ดังนั้น ดังนั้นงานของเราก็คือ ผลบวกของเลขสองหลักนั้นจำนวนคู่นี่คืองานของเรา งานของเรา คือน้องต้องมีความเข้าใจหน้าที่น้องว่างานของน้องคืออะไร โอเคได้เลขคู่คราวนี้เรามาคิดว่าโอเค กรณีที่หนึ่งเอาคู่กับคู่ก่อนน่าจะง่าย นึกคู่กับคู่ก่อนเลขอะไรวะที่เป็นเลขคู่ของเราที่พอจะนึกออก เลขคู่สองหลัก ที่หน้าก็คู่หลังก็คู่ด้วยนะ เฮ้ย ก่อนยี่สิบสอง ยี่สิบถูกไหมถัดไปคือ ยี่สิบสองถัดไปคือ ยี่สิบสี่อีกนิดนึง ยี่สิบหกอีกนิดนึง ถัดไป พอเข้าใจไหมก็ต้องไปจบที่สามอะไร สามแปดเก็ตไหมเอ้ยไม่ใช่ดิต้องเลขคู่คู่กับคู่ต้องเป็นเลขอะไร สี่ไหมสี่สิบแล้วก็ไปถึงสี่อะไรสี่แปดเก็ตไหม อ่ะสี่สิบสี่สองถูกไหมเดี๋ยวพี่ต้องเขียนหมดดิรีบพยักหน้าเลย สี่สี่ สี่หกและสี่แปดถูกไหม พี่ต้องการเลขสองหลักซึ่งเป็นคู่กับคู่ ถัดไปใคร หกสิบพอจะเดาทางแล้วยังว่าไปจบที่ไหน หกแปดถัดไปคือ แปดสิบไปจบที่ไหน แปดแปดได้อีกไหม ไม่ได้แล้วหมดแล้ว แล้วน้องก็ประเมินมีกี่ตัว คิดว่ามีกี่ตัวนับดีๆนับแล้วคูณเอา เร็วอย่าคิดมาก ยี่สิบไหมเพราะแถวละห้าตัวมีกี่แถว ยี่สิบตัวนะยี่สิบตัวตามนี้นะต่อไปถ้าน้องจะมองในกรณีที่ เลขสองหลักนั้นเป็นคี่กับคี่ เริ่มที่เลขอะไร สิบอะไรครับ สิบเอ็ดไหม สิบเอ็ดสิบเอ็ดอะไรต่อ สิบสามแล้วไงต่อ สิบห้าแล้วเดาซิว่าจะไปจบที่ไหน สิบเก้าถูกต้องไหม พอจากต่อไปต้องเป็นเลขคี่กับเลขคี่นะ อะไรต่อบรรทัดต่อไปคือ สามเอ็ดไหมสามเอ็ดไปจบที่ไหน สามเก้าแล้วน้องก็รู้ว่ามันจะต้องเป็นไปจบที่สุดท้ายคืออะไร เก้าเอ็ดไปถึงอะไรครับ เก้าเก้าน้องว่าชุดนี้จะมีกี่ตัว คิดดีๆก่อน แหมน้องรันเลขคี่หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้ามันก็มีสี่ตัวเดี๋ยวไปเตะฟั่มเลย <laughs> คิดหน่อยคิดหน่อยกี่ตัวครับ ยี่สิบห้าตัวครับเพราะว่าแถวหนึ่งมีห้าตัวใช่ไหม แล้วจากหนึ่งไปสามต่อไปต้องเป็นห้าเป็นเจ็ดแล้วเป็นอะไรเก้านี่ก็อีกห้าใช่ไหมห้าห้าเท่าไหร่ ยี่สิบห้าตัวอันเนี้ยไอ้บทเนี้ยต้องอย่างเงี้ยต้องต้องรู้จักคิดนะครับดังนั้นตรงนี้ก็จะมียี่สิบห้าตัว ส่วนก้อนนี้ ก้อนนี้ อย่าลืมนะต้องพยายามคิดไว้นะครับยี่สิบตัว แสดงว่าเราแบ่งงานเป็นกี่กรณี สองกรณีกรณีที่หนึ่งก็คือ กลุ่มนี้ ถามว่ากลุ่มนี้เนี่ยผลลัพธ์ได้ตามต้องการไหมผลบวกของมันได้เลขคู่ไหม ได้แปลว่างานเสร็จ ก้อนนี้ที่เราเขียนขึ้นมาก็ได้เลขสองหลัก ซึ่งบวกกันแล้วได้เลขอะไรเหมือนกันเลขคู่แล้วสองกรณีนี้งานสำเร็จทั้งคู่ และกรณีที่หนึ่งมีกี่วิธี ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าตัวที่แตกต่าง วิธีคือที่มันแตกต่างกันอันนี้ก็ยี่สิบตัวแตกต่าง ได้คำตอบแล้วแหละพี่ว่า ตอบเท่าไหร่ครับคำตอบคือ สี่สิบห้าวิธีที่แตกต่างนั้นพี่จะเปิดของสตวทเทียบของพี่นะน้องจะได้เห็นว่า เขาเขียนว่าจำนวนเต็มบวกสองหลักที่ผลบวกของเลขโดดทั้งสองหลักเป็นจำนวนคู่สามารถเกิดขึ้นได้สองกรณีกรณีที่หนึ่งคือเลขโดดสองเป็นตุ้มจำนวนอะไรครับจำนวนคู่ซึ่งจำนวนคู่มีทั้งหมดกี่ตัวเมื่อกี้เราทำไป ยี่อะไรครับยี่สิบตัวก็ไล่แต่ตัวแรกคือ ยี่สิบไปจนถึงปรื๊ดเก้าอะไร เอ้ยแปดหกถูกไหม เอ้ยไม่ใช่แปดหกต้องแปดแปดใช่ไหมแปดแปดนับไปยี่สิบตัวต่อไปเลขโดดสองหลักเป็นเลข เลขคี่ใช่ไหมถูกไหมฮะเป็นเลขคี่เมื่อกี้กี่ตัวเลขคี่ ยี่สิบห้าตัวเริ่มแต่เลข สิบเอ็ดไปจบเท่าไหร่เมื่อกี้ เก้าเก้าแล้วน้องก็นับเมื่อกี้ถ้าเขียนตามพี่มันจะนับได้ถูกไหมเขียนแบบนี้จะนับได้ว่ากี่ตัวแต่ถ้าเขียนเขียนเรียงนี้จะนับไม่ถูกว่ากี่ตัว นึกออกไหมฮะโอเคสุดท้ายตอบแล้วกันเนาะตุ้มสี่ห้าจำนวนจบ ทวนก่อนนะอ่ะตอนทวนขอหลักนี้ได้นะครับหลักเวลาน้องจะทวนคือว่าตอนนี้เราพูดถึง หลักการอะไรครับ บวกหรือคูณ บวกครับหลักการบวกสิ่งที่จะบวกกันได้เนี่ยแปลว่างานต้องสำเร็จไหม ต้องสำเร็จแล้วน้องก็ดูจากตัวอย่างที่มีอยู่นะครับเอาแค่นี้พอทวนก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูต่อ